เฮ้ยพอด้วงพอด้วงพอด้วง
นี่อันนี้ของจริงของแท้เลยครับ
เฮ้ย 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 ต่างหูทวา เดี๋ยวจะเป็นต่างหูทวาหรือเปล่านะ หลังจากที่ได้ต่างหูทวามาคู่นึงแล้ว นี่ครับ รอห้าครับ
Wow!
เหรียญอัดใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เหรียญสตังรูครับ
ทำไมเขาไปทำทองหล่นไว้บ้างเนี่ย นี่ครับรอห้าครับ นี่เขียวดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องนักล่าใต้พิภพนะพบกับผมเบลปีนะและ
อินซีหัวกรวยครับผม
ฝากช่องหน่อยฝากช่อง
อย่าลืมติดตามช่อง YouTube และ Facebook นะครับแล้วก็ทาง TikTok นะครับช่องอินซีหัวกรวยด้วยนะครับผม
หัวกรวยนะหัวกรวย
หัวกรวยครับผมลิ้นแข็งๆช่วงเช้านี้หนาวครับผม
ลิ้นแข็งๆจากกอไก่กลายเป็นคอควายเลยมัน <laughs> แล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนวันนี้
ก็วันนี้ก็อยู่ใน
พื้นที่แห่งหนึ่งพื้นที่แห่งหนึ่ง
พื้นที่แห่งหนึ่งในประเทศไทยได้แหละ
ครับ
ขอสงวนไว้ก่อนเพราะว่าเจ้าของที่เขาค่อนข้างที่จะ
ไม่ อยากให้เปิดเผย
ไม่อยากให้เปิดเผย
คือเขาให้หาอยู่แต่ไม่อยากให้เปิดเผยว่าอยู่ที่ไหนครับก็ตรงเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นโนนบ้านเก่า
ครับ ใช่ครับ
ครับก็ลองแพนไปดูเขาเพิ่งไถนะฮะเพิ่งไถ
จะมีพวก มันจะมีเศษหงเศษไหเนี่ยครับ
ครับก็เห็นป่าปลาย
ที่ว่าแตก ครับ
นะครับ คือเจ้าของให้หาแต่ว่าไม่อยากให้เปิดเผยว่าที่ไหนนะครับแล้วก็ในบางมุมเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นมุมกว้างอาจจะเป็นมุมแคบนะครับเพิ่งเดี๋ยวถ้าเห็นฉากหลังไปเนี่ยอาจจะรู้ว่าที่ไหนเจ้าของเขา
ครับ
อาจจะว่าเราได้นะครับ
ครับ
ให้หาแต่ว่าไม่อยากเปิดเผย
ใช่ครับ
<laughs> ก็แปลกเหมือนกันนะครับ
เราก็
เจ้าของ
ครับผม
อาจจะกลัวแบบเดี๋ยวชาวบ้านมารุมขุดอะไรเงี้ยเดี๋ยวพรุน
ใช่ครับเราก็ทำตามเจตนารมณ์ของเจ้าของที่เนาะ
นะเดี๋ยวไงมาพิสูจน์กันครับว่า บุรีเนี่ยจะเจอหลักฐานที่เป็น สมบัติไม่ใช่จะเจอสมบัติที่เป็นหลักฐานยืนยันว่าเป็นหมู่บ้านเก่าหรือเปล่า แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะอาจจะเจอแต่ฝาก็ได้
ใช่ครับ ความหวังผมเป็นสตังค์รู
สตังค์ดูใช่ไหมเอาแค่นั้นใช่ไหมทองเธอไม่เอาเจอทองนี่โยนทิ้ง
ใจเย็น
โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าผมกับอินซีหัวกรวยนะจะได้สมบัติด้วยของมีค่าจาก โนนบ้านเก่าตรงนี้หรือเปล่าโอเคครับผมไปลุยกันเลยครับผม
ไป
อินซีขุดเหมือนเดิมวันนี้
จัดไปครับ
ขุดขาดออก อยู่ไม่ลึก มาดูชิ้นแรกครับวันนี้จะเป็นอะไรครับชิ้นแรกของเราวันนี้ ชิมหน่อยชิมหน่อย ดินค่อนข้างร่วนนะว่าเพิ่งไถใหม่ด้วย เฮ้ย ต่างหูทวา นี่ครับ <laughs> หูห่วงกระป๋องฮะ แว็บแรกเลย ต่างหูเงินทวา ขาดกัน ขวานิดนิด ต่างหูทวาอีกแล้วเหรอ โอ
อีกข้างห้นึ่งไง
ต่างหูทวาที่สองฮะนี่ ไม่ใช่เมื่อกี้เราโยนมาเปล่า
เงินเดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋าเรา
คนละอันครับ
เอามา เดี๋ยวจะเป็นต่างหูทวารหรือเปล่านะ หลังจากที่ได้ต่างหูทวารมาคู่นึงแล้ว สองข้างเป็นหนึ่งคู่ใช่ไหม เช็คหน่อยเช็คหน่อย เสียไทยนะเสียไทย เช็คระยะเลย เช็คระยะก่อนแทง
ไม่ใช่ อะไร
เศษสำริดนะ อาจจะเป็นปอกมีดหรือด้ามมีดสักอย่าง นะนี่ เศษสำริดนะนี่ เรียก ไม่อยู่ที่ดูดินเลย จากหน้าจอแบบ
อืม
เหรียญอะไรโอ้เป็นเหรียญร.5ครับผม
สุดยอดเครื่องเลยครับ
นี่ครับร.5ครับ
เหรียญอัดใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ไปเจออยู่ข้างบน แนวเดียวกันเลย
ขาดมาขาด พุ่งจอบพุ่งจอบ ออกซ้ายนิดนึง ดินเก่าแข็งปักเลย เอลซ่า <coughs> เฮ้ย เฮ้ย หัวทำไฟฉาย
ตากบหรือตาช้างครับ
ไม่รู้นะ <laughs> ทำไฟฉายครับทำไฟฉายก้นมัน
ด้ามยังอยู่
สับไปเลยสับตรงนี้เลย สับงัดเลย
นี่นะครับ
ใช่ ใช่ป่าว ใช่ใช่ โอเค อีกนิดนึง หลุมเดิมละสับมาเลยสับตรงนั้นเลย เฮ้ยอะไรดังแป๊ก หลุมนี้เราจะรวยไปด้วยกันอีซี
เตรียมลาออกจากงานได้เลย
ใช่ไหมจะได้อีซีก็ฟังไว้แล้ว อีกครึ่งจับ มันจะชนแล้ว อุ้ยโทษ
ไม่เป็นไร มันคืออะไร
เป็นก้อนใน ตะกั่วขาวครับ
Wow!
ว่าคนที่สายอีก
ไม่ก้อนตะกั่ว ตะกั่วขาวตะกั่วน้ำนม เป็นส่วนผสมของการ ใช้หลอดสำริดนะฮะตะกั่วขาว ดูจุดนี้ฮะเนี่ย มีกองของอุจจาระขี้ด้วยนะครับ มีเศษหมิงด้วยก็มีนี่ เศษเครื่องใช้นะครับ สับนี่กันเลยของไม่ลึกของไม่ลึก แมวขี้นะ เฮ้ยพอด้วงพอด้วงพอด้วง
นี่อันนี้ของจริงของแท้เลยครับ
นี่ครับ
ด้วงจริงๆครับ
ด้วงครับด้วงไม่ใช่พอด้วงนะ ด้วงด้วง น่าจะขึ้นแล้ว
เอ๊
อีซีโชว์หน่อย ทูโชว์หน่อย
อันนี้คือสตังรูนะครับ
ดูสตังรูครับนี่ เฮ้ยแหวนรองน็อตหรือเปล่าดูดี
มีลายกงจักรด้วยครับ
เดี๋ยว
ไหน
ให้มันกินให้ละ
ตังรูนะฮะนี่เดี๋ยวโฟกัสกล้องหน่อยพี่อีกด้านหนึ่งพี่อีกด้านหนึ่งหน่อย นี่โอเคครับเชื่อดีนะเชื่อดีเป็นไงวันนี้เรามีลุ้นนะวันนี้ฮะ
ก็มีลุ้นครับแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมด้วยครับ
นี่โอเคครับผม
ลุ้นทุกวัน
สับไปเลยตั้งเลยตรงนี้ อุ้ย มันจะแข็งเลยนะ เดี๋ยวหาจุดศูนย์กลางมาอยู่แล้ว ตรงนี้หนึ่งจอบลึกๆโอ้โห ลงอีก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  เจาะตรงกลางมาเลย โอเคเข้ากัน นี่ สับงัด
จะเบิ่งจะผ่านไถยังไม่จบลง
ผ่านไถยังลงไม่ได้เลยตรงนี้
ผ่านไถยังไห้อ่ะ
ของดีครับของดี
ดูแล้วน่าจะไม่
ของดี
work
ของดีแน่นอน 100% ครับ
ที่สับเนี่ยสับนี้ เยี่ยม พอ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดู อะไรเอ่ย ฮึส
ทิศ
ฮึส
ทิศ ลืมชื่อ
กระพวนครับ นี่ กระพวนครับกระพวนฮะ แต่ดูมันจะไปทางเข้าแล้วนะเริ่มลาวแล้ว กระพวนป่ะเนี่ย ใช่ไหม
น่าจะกระพวนครับ แต่ผมมองเป็นเต่า
ติดใจเต่าอยู่นะ
เอาง่ายๆครับกลับบ้านผมจะโทรหาพี่ตั้งแต่ตอน 4-5 ทุ่มแหละแต่พี่ว่า 4 ทุ่มพี่ปิดเสียง เครื่องนี้อยู่ในหัวแต่สองเครื่องนี้จริงๆครับ หลอนเราไง
กระพวนนะกระพวนเนี่ยแต่ว่าราวแล้วนะชัดเจน งับเลยสับงับดินมันออก พอก่อน
ต้นไหนเอ่ย
ขึ้นมาละขึ้นมาละ เอลซ่า อยู่ที่อะไรอะ
ลุกแล้ว
ดูหน่อยดูหน่อยอะไรวิเคราะห์หน่อย
ผมเห็นแล้วครับ
คืออลูมิเนียม ใช่ไหมหรือสำริด
มีหูด้วยครับ
มีหูมีตาหางยาว
น่าจะแฟนต้า
นี่ อย่างดีมันเตรียมก้มกราบเลยสาธุเลยเนี่ยหลุมเนี่ย เอาไปละ โชว์หน่อยโชว์หน่อยคืออะไรโชว์หน่อย โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
ตังรูครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก นี่ไง ดินยังเคลอะเลยฮะ พึส โอ้โหกระเทาะไม่ออกเลย
ไหนบักจกก็มี
นี่กระเทาะดินหน่อย นี่
โอ้เห็นหลังนูนเมื่อกี้
<laughs> เต่าอย่างเดียว
<laughs> ต่ออย่างเดียวครับหลังนูนเมื่อกี้
นาทีนี้ตั้งเต่า เต่าน้อยฟีเวอร์
เหมือนอัดไหมครับ
มีน้ำไหมน้ำหน่อยน้ำหน่อย นี่ครับรอ5ครับ นี่เขียวดี ครับซ้ำนี้ โอเค เดี๋ยวก็ ขึ้นมาอ้าว โชว์โชว์โชว์ มีส่วนร่วมมีส่วนร่วม
นี่ก็คือสตังรูครับ
เยอะเลยโซนนี้นะ หมู่บ้านเก่าแน่ๆ 1,000,000%
นี่สตังรูครับ
ทำไมเขาไม่ทำทองหล่นไว้บ้างเนี่ย
เดี๋ยวอีกสักพักก็เจอครับ
ครับเดี๋ยวก็สรุปผลงานของเรานะครับในค่ำคืนนี้
ครับ
นะครับ แดดร้อนเปรี้ยงๆ <laughs> นี่ครับดีผลงานครับมาดูนี่ สรุปแล้วตรงนี้ก็ นี่หลักฐานที่ยืนยันว่าตรงนี้เป็นโนนบ้านเก่าแน่ๆ
ใช่ครับนี่
นะเพราะมีสตางรูนะครับมีเหรียญร5นะฮะนี่มีกระพวนมีเครื่องใช้
สตังรูครับ
นะ ก็ยืนยันได้เลยนะว่าตรงนี้เป็นหมู่บ้านเก่าแน่นอน แต่เราก็ยังหาไม่หมดนะฮะเดี๋ยวมีโอกาสกลับมาซ้ำอีก
ใช่ครับเพราะว่า
แต่ไม่รู้รอบหน้าเขาจะปลูกมันหรือเปล่าอาจจะไม่ได้ลง
เกี่ยวกับดินด้วยไหมครับดินที่ว่าเขาไถใหม่
ว่าใช่ดินไถใหม่มันจะฟูแล้วมันจะจับสัญญาณติดยากนะ
อ๋อแต่ยอมรับอยู่ครับว่าเครื่อง ประสิทธิภาพนี่ในการตรวจจับเนาะค่อนข้างจะแม่นแต่สำหรับผมแล้ว <laughs> ของอยู่ตรงนี้แต่ผมไปจี้ตรงนี้
ก็มีช่วงหนึ่งให้อินซีลองใช้เครื่องนะปล่อยเต็มที่
ครับ
นะ
แต่โอเคครับเครื่องโอเค
พุท โอเคนะครับ ก็ ถือว่าผลงานใช้ได้เลยวันนี้นะหากท่านผู้ชมนะสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับหรือสแกน QR Code ที่มุมนี้ นี่ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า EP หน้าผมจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหนนะครับวันนี้ผมและอินซีหัวกรวยนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับอย่าลืมไปติดตามช่องกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs>